ปานใดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า
สวัสดีค่ะพี่น้องอันนี้คือบรรยากาศการที่เราจะ
แต่ทีมงานก็รอ standby ที่จะแต่งตัวในการที่จะ
ไหว้แม่นะคะเป็นใช่
ทำการแสดงในสคริปต์เป็นช่วงๆครับเพราะว่าจริงๆแล้วเป็นช่วงต่อไปจะเป็นช่วงของพิธีกร แล้วก็การแสดงขั้นบางช่วงประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะว่าศิลปินก็จะได้ standby รออาจจะแต่งตัวไม่สุภาพเท่าไหร่นะครับก็ขอประทานอภัยแทนลูกๆหลานๆเอามาลูกมา ใช่ละ เออเดี๋ยวจากครับอายุคางยุคางให้ยุกระด้างคางก็ได้อ่ะ เตรียมมาเลยครับเตรียมมาแม่พรอยู่ไหนแม่พรมาก่อน นะครับแต่งตัวดูดีมาเลย
นี่น่าไปนั่งข้างหน้า ข้างหน้าเลยลูก
นี่น่าอยู่ข้างย่าเลย
ข้างหน้าเลย ข้างหน้า
อยู่ข้างย่ามาลูก ไอ้
สวย
คำล่ามาคำล่ามา คำล่าคำมุกคำเมไหน มาได้ยินบ่ลูก
เข้าไปลูกสาวเข้าไป
มาแม่ลูกมาแม่ มาลูกมามามาสุคนครับสมาชิกมาทุกคนเลยลูก
อีดาถอดแล้ว
อันนั้นตกข้ามบอกโอ้ย ในสุดเอานั่งรอบๆเอาคุณย่าเด้อมื่อนี้กำลังใจของเฮาดิ บ่ได้สร้างภาพเด้อพี่น้องอันนี้เป็นวันแม่เพราะว่าจริงๆแล้วเราสิไปทั้งสองหมอง
โอ้ยก็เย็น
มองนั้นเพิ่นค่ายากงานสิดอกบ่เป็นหยังมื้อแรกอาจสิบ้าน6 ทุ่ม พอรับเชิญหลายแม่สุภาพมื้อนี้ มามาแม่มา
เอาผู้ใดนี่
เอาคู่บรรยากาศทุกท่านนะครับได้มีโอกาสมากราบไหว้แม่ทุกท่านเลย
ผู้ใดนั่น ผู้ใดอ่ะ จำไม่ได้
นะครับมาเป็นบ้านนกเป็นบ้านลูกเป็นมาเลยไม่เป็นไรเป็นบ้านศิลปินพระเอกนางเอก
<laughs>
อันนี้นะครับเปิดโอกาสให้ช่างภาพได้เลยไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรครับมา มาลูกมา ไม่อาจารย์นักดนตรีอยู่ในอาการอันสงบนะครับไม่เป็นไรเนาะก็ปกติเนาะครูก้องเนาะ ครับก็อยู่ในที่ปกติเอาหลานชายมานีโน่ มาหาคุณย่า นี่แม่มาแล้ว มาครับนี
เข้าไปเลย่ค่ะแม่
พิธีการภายในห้อง นะครับ standby หนึ่งเพลงนะครับเพลง ที่ไหว้นะครับที่บอกตรงที่พระคุณของแม่เอากระไหว้ก่อนไม่เป็นไร มานะครับเดี๋ยวก็ในส่วนของ นะครับตอนนี้ ภาพและเสียงใช้ได้เลยนะครับไลฟ์สดตอนนี้นะครับภาพและเสียงใช้ได้เลย
<laughs> เอ็ดดี้
ครับทักทายพี่น้องนะครับมิตรรักแฟนเพลง FC แฟนครับสุภูสุคนนะครับนี่คือ
ไปพี่ต้าเข้าไปข้างใน
พิธีการหรือกิจกรรมภายในของลูกหลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินของเฮาขออนุญาตบาดคำขันรายการจากน้อยครับมื้อนี้เนื่องในโอกาสวันแม่แห่งชาติประจำปีพ.ศ.
อันนี้คอมพิวเตอร์อยู่ไหน
2566 ครับ ซึ่งทุกๆปีนะครับเฮาก็จะได้จัดกิจกรรมบ่ว่าสิเป็นหลายๆส่วนมื้อนี้กับผมในนามหัวหน้าผู้บริหารนะครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับแล้วกับพร้อมกับแม่พรพิรดีว่าพอวิทูลสายจวดพร้อมกับทีมงานผู้บริหารและก็สมาชิก บุคลากรหมอลำเพชรลำเพลินทุกๆคนทุกๆท่านนะครับก็ถือว่าอยู่นี่ถึงอาจารย์นักดนตรีและก็ศิลปินนักแสดงนะครับหลายคนหลายท่านนะครับมาร่วมกันร่วมมือร่วมใจมื้อนี้เป็นโอกาสดีทางคุณ แม่พิมพาพรสิริเพิ่นกะเตรียม standby บนเวทีแล้วนะครับมื้อนี้ใช่ล่ะอีกสักครู่นะครับก่อนสิเข้าสู่กลุ่มปิดจบกิจกรรมนี้แล้วครับเฮาสิได้หยุดไล่เพื่อสิได้เตรียมความพร้อมให้พี่น้องดึงพี่น้องเข้าสู่กลุ่มปิดอย่างโดยแท้เด้อพี่น้องเด้อให้เป็นระบบขออนุญาตผมก็สิเป็นส่งสัญญาณ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้น้องไส้นะครับน้องแม่นเมียสวยก็สิ้มาครับกอมบรรเลงหมอลำซิ่งรูปหล่อนะครับจากเมืองลอยเกินจะมาขัน
สวยแท <chuckles> อันนี้แม่ดวงดาว
นะครับสองผลงานเพลงหลังจากจบกิจกรรมช่วงนี้ นะครับเป็นยังไงเอาทีมพระเอกนางเอกทีมตัวตลกเฮาพร้อมไปนอ ลูกๆหลานๆแม่พรพร้อมแล้วเนาะ มา อาจารย์ซ้อเกษตรเฮากันอยู่นี่ละมา
พ่อนั่งข้างหน้าดิ พ่อสินั่งข้างหน้าดิ
ว่าเป็นหยังดอกอยู่นี่ละขออนุญาตพี่น้องเด้อไลฟ์สดทางเพจเพชรลำเพลินแล้วก็ทุกๆช่องทางบ่ว่าจะเป็นทาง YouTube ทุกๆช่องนะครับทางช่อง TikTok นะครับทุกๆช่องนะครับ ได้เลยนะครับเต็มที่นะครับพี่น้องตอนนี้ แม่ง ส่องทางไก่เฮาถือว่ากำลังบรรยากาศนะครับแชร์ให้พี่น้องในหูทั่วโลกนี่คือกิจกรรมภายในนะครับที่วันนี้วันแม่แห่งชาติประจำปีพ.ศ. 2566 ที่ทางทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะครับเพื่อเป็นการ นะครับถือว่ากราบไหว้ผู้มีพระคุณกับคือคุณแม่สุภาพนามวงศาซึ่งเป็นผู้มีบารมีได้สร้างหมอลำขึ้นมาสองวงพร้อมกันก็คือหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงหม่องเพิ่นดูแลเจ้ามื้อนี้ผ่
นีโน
มก็เลยขออนุญาตคุณแม่เด้อมื้อนี้มาให้ลูกหลานได้กราบไหว้อยู่เพชรลำเพลินเด้อแม่เด้ออันนี้บ่ให้มีแนวใดอันนี้บ่ได้คิดเรื่องหยังครับบ่ได้เอากระแสอันใด ต้องเฮ็ดทุกๆปีคันคุณแม่ว่างเนาะอันนี้บ่ให้ฟังตรงๆนะครับอันนี้ก็เลยเพิ่นว่างได้โอกาสที่จะมาร่วมกิจกรรมในมื้อนี้นะครับมื้อนี้ลูกหลานก็สิมาขอพร ขอบารมีจากคุณแม่สุภาพนาวงศาซึ่งเป็นตัวแทนคุณพ่อสงกรานต์นาวงศาพ่อกับแม่ก็ซ้ำผู้เดียวกัน นะครับฮักพ่อกะซ้ำฮักแม่ฮักแม่กะซ้ำฮักพ่อถึงพ่อบ่มีก็มีแม่ตัวแทนของพ่อมื้อนี้ฮักทุกมื้อฮักทุกเว้นครับบ่มีว่าเกินกัน นะครับมื้อนี้ก็ โอ้ยดีใจครับดีใจเป็นตัวแทนของแม่ๆทุกคนเด้อบ่ต้องคิดอย่างไรครับถือว่าเฮามาอยู่น้ำกันนี่คืองานของเราเฮาส่งสัญญาณไปว่าแม่สุภาพนามวงศาซึ่งเป็นแม่นะครับของผู้ใหญ่บ้านนี่แหละ หัวหน้าหมอลำเพชรลำเพลินเพิ่นก็ได้เป็นตัวแทนของผู้ที่ นะครับว่าอยู่น้ำแม่กับบ่ว่ากันนะครับผมก็เข้าใจมื้อนี้ก็ถือว่านะครับมาร่วมกิจกรรมร่วมกันแล้วก็ตัวแทนของเฮาก็คือวงของเฮาก็คือแม่พรนะครับซึ่งเป็นแม่ๆของลูกๆคือกันเอาสิขอเก้าอี้อีกหนึ่งตัวมา
แม่
standby ไว้ข้างคุณย่าเอามาให้เนี่ย QC นะครับมา เก้าอี้อีกหนึ่งตัวนะครับ backstage นะครับขอเก้าอี้อีกหนึ่งตัว พร้อมกันเนาะพี่น้องเฮา พร้อมแล้วกะพ่อกะสินะครับมาเฮากะสิขออนุญาตเข้าไปข้างในเอาพวงมาลัยเฮาอยู่ใส่ลูกๆมา อันนี้บ่ มา บ่มีหยังดอก นะครับนอกจากคำว่า โอ้ยพี่น้อง นะเอาไว้หลังแม่เลยเพื่อเวลานั้นแม่พรจะได้นั่ง นี่นะเชอรี่รถเมล์มาไปคำลาใส่มาลูกมาอยู่ข้างย่างมา คำลามาอยู่ข้างย่างมานี่ เราหยุดหลังนั่นแหละ พี่น้องครับขออนุญาตบาดคำเด้อพี่น้องสุกูสุคน นะครับเอาขออนุญาตผม ก็สิเป็นตัวแทน ของลูกๆของสมาชิกพี่ๆน้องๆหมอลำเพชรลำเพลินของเฮา มื้อนี้นะครับ เนื่องในวโรกาส วันแม่แห่งชาติประจำปีพ.ศ. 2566 เวียนมาถึงก็คือวันที่ 12 สิงหาทุกๆปีนะครับลูกๆนะครับก็สิได้กราบไหว้ เคารพขอพรขอบารมีจากคุณแม่มื้อนี้ผมผู้ใหญ่บ้านสายจวดนะครับขอเป็นตัวแทนของทุกคนเด้อมื้อนี้มาขอพร และก็มาอวยพรก่อนนะครับอวยพรให้คุณแม่และก็ เอามาไล่นะครับมา กราบไหว้ คุณแม่นะครับ เนื่องในวันตัวแทนของวันแม่นะครับวันแม่แห่งชาติ 12 สิงหาของปีนี้ปีพ.ศ. 2566 ครับขอเบา นะครับผ่านสื่อนะครับใส่ไม้เนาะบ่ว่ากันเนาะนะครับ เอามาพี่น้องเฮากันแม่พรมานะครับเอากันสิ แม่กับสัมพระผู้หนึ่งแหละครับเอาพี่น้องกราบพร้อมกันเด้อนะครับสัมกราบไหว้ นี่คือแม่พระ ของลูกของเต้านะครับซึ่งเพิ่นกะ ตุ่มวง ตุ่มพี่ตุ่มน้องตุ่มลูกตุ่มหลานมาตั้งแต่หลายฝ่าหลายปีจนฮอดเพชรลำเพลินเฮานี่แหละนะครับผมก็ได้ มีแม่ซึ่งเป็นที่รักและเคารพอยู่ตลอดเมื่อนี้ก็ขอ อนุญาตเป็นตัวแทนของพี่ๆน้องๆลูกๆสุขุสุคนขออวยพรชัยให้คุณแม่สุภาพนวงศามีสุขภาพพลานามัยร่างกายนะครับแข็งแรงอย่าป่วยอย่าไข้อย่าเจ็บอย่าจนขอให้คุณแม่จงมีนะครับสติปัญญาที่นะครับ เหนือกว่าทุกคน ขอให้คุณแม่จงมีชีวิตที่สดใส ขอให้คุณแม่จงนะครับเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรกับลูกกับหลาน เป็น ที่พึ่งพาอาศัยกับลูกกับหลานบ่ว่าสิเป็นทุกๆคนลูก วงตระกูลนามวงศาทั้ง4คนนั่นล่ะแล้วก็ทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินสุขุสุคนและก็ขอให้คุณแม่จงมีอายุวันนะสุขะพละ นามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ให้คุณแม่อายุยืน หลายๆร้อยปีคันสิว่าหมื่นๆปีกะ นะครับ มันก็สิเป็นไปได้ยากเนาะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ก็ลูกเต้าบ่มีหยังนอกจากนะครับพวงมาลัยนะครับซึ่งเป็นตัวแทนของความหักมามอบให้คุณแม่สุภาพนามวงศาเด้อ สาธุ ให้แม่พรบอกจักหน่อยเนาะ
ค่ะ เนื่องในวันแม่แห่งชาติ ลูกๆทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน ทุกชีวิตทุกดวงใจนะคะ ลูกหลานตระกูลนามวงศาพร้อม บ้านหมอลำเพชรลำเพลินกะ น้อมจิตน้อมใจมื้อนี้ มาไหว้ย่านะคะ ขอให้คุณย่า จง สุขภาพแข็งแรงพลานามัยแข็งแรง เป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกให้หลานให้ลูกให้เต้า เป็นที่ปรึกษา เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้ลูกให้เต้า เพราะว่าพวกเราก็ถือว่าเหลือคุณแม่ไว้เพียงคนเดียวนะคะ ก็ไม่มีคุณพ่อละ คุณแม่ก็เปรียบเสมือนเป็นตัวแทนของทุกๆอย่าง เป็นที่ปรึกษา และก็ ทำให้พวกเรา ได้สู้ จนถึงทุกวันนี้ หมอลำเพชรลำเพลิน ได้เป็นเพชรลำเพลินทุกมื้อนี้ค่ะ เพราะ บารมีของแม่ เพราะฉะนั้นแล้ว วันนี้นะคะ เป็นวันแม่แห่งชาติ พวกเรารักคุณแม่ในทุกๆวัน บ่ได้จำเป็นแค่ว่าสิมาฮักมื้อหนึ่งมื้อเดียว ก็ขอให้แม่มีความสุข สุขภาพแข็งแรง ขอให้เจริญรุ่งเรืองมั่งมีสีสุขตุ่มลูกตุ่มเต่าตลอดไปเด
ส้า
อ ขอให้แม่ เจริญเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยจ้า สาธุสาธุสาธุ
เอา คุณแม่กะ มื้อนี้กะเป็น วันสำคัญอีกมื้อหนึ่งเนาะค่ะ คุณแม่สุภาพนามวงศา ก็ได้มีโอกาส
สวยจัง
มา ให้พรให้ลูกให้เต้า หมอลำเพชรลำเพลินผู้ใหญ่บ้านสายจวดแล้วก็ พรพิรดี พร้อมทั้งลูกๆหลานๆทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน มื้อนี้คุณแม่ก็ <coughs> สิอวยพรให้ลูกให้เต้า ลูกเต้าก็มาขอพรทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน ให้เจริญเจริญเจริญก้าวหน้าสุขูสุคน ร่ำร่ำรวยรวยไปด้วยกันหมดทุกคนนะคะ
สา
คุณย่าคุณแม่กะมื้อนี้กะสิอวยพรให้ สิ่งใดดี สิ่งใดเลิศ สิ่งใดอันประเสริฐ คุณแม่กะสิอวยพรให้ลูกให้หลานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลิน จงเจริญก้าวหน้า ไป สู่สิ่งที่ดี ให้มีงานหลายๆ ให้ร่ำร่ำรวยรวย ให้ลูกให้หลานเฮ่งเฮ่งปังปังซอยสร้างซอยแปลง ให้ ได้งานหลายๆจัก200-300งานผู้ละให้ได้กินบ่บกจกบ่เบิดเด้อลูกเด้อทีมงานเฮาก็ได้
สาธุ
สาธุสาธุ
คุณแม่ก็สิ คำว่าแม่เนาะคำว่าแม่ สิให้ร้องบ่เพลงนี่
ลอง ลองแม่เตรียมไว้ตั้งแต่โดน
ลอง
คันร้องแล้วข้อยก็
แม่เตรียม
ลอง
สิบ่ให้ซะบ่
ไว้กับหนูตั้งแต่ไปมื้อเช้านี้สิบ่ร้องติ
เตรียมทิชชู่ให้หน่อยลูก
เอาจักหน่อยก็ได้ดอกเนาะ
จักหน่อยก็ได้เตรียมทิชชู่ให้หน่อยมีทิชชู่ไหม
จักหน่อยน้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง
คุณแม่ก็
น้องจะ
เอาจักหน่อยหน่อยก็ได้ดอกเพราะเป็น น้ำจิ้มจักหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ
แต่มื้อเช้าก็ร้องได้น้อยเดียวหนึ่งดอก
คำว่าแม่ มันซาบซึ้ง มันไม่มีอะไรที่จะเปรียบปานที่ลูก ถึงแม้ ลูกจะชั่วจะดี แม่ก็เป็นแม่เหมือนเดิม แม่ก็ยังเป็นแม่ที่รักลูกเสมอ ไม่ได้คิดเกลียดชังลูก ลูกจะชั่วจะดีลูกจะว่าจะด่าแม่ยังไง ว่าแม่ดีหรือไม่ดีแม่ก็เป็นแม่ที่ดีของลูกอยู่วันยังค่ำ คำที่ว่าแม่ มันยิ่งใหญ่กว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง เนาะ บ่บอกไปหลายดอกมันสิให้
ลองโลดแม่
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง แม่เฝ้าห่วงห่วงลูกอยู่หลังที่ยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอ ไร ลูกน้อยนอนเปล แม่ยังให้มือ ให้ลูก
พอแล้วแม่
เอา ทำนี่ล่ะ